สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีเคล็ดลับดีๆมาบอก คุณเคยรู้ไหมคะว่าการชงชาให้อร่อย จริงๆแล้วไม่ใช่เกี่ยวกับชาอย่างเดียวนะคะมันเกี่ยวกับภาชนะที่ใส่ชา อันนี้เป็นความรู้นะคะการที่เราชงชาค่ะใส่แก้วใส่ภาชนะหลายๆอย่างใส่แก้วใส่เอ่อเขาเรียกอะไรคะกาหรือเหยือกหรืออะไรที่สำหรับชงชารสชาติของชาจะแตกต่างนะคะอันนี้หรือวันนี้นะคะคลิปนี้นะคะจะ เอาเคล็ดลับดีๆมาบอกนะคะว่าชงชายังไงให้อร่อยนะคะหลายคนบอกก็แค่ใส่น้ำร้อนนะคะแล้วก็ชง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 แต่วันนี้ค่ะที่เด็ดกว่านั้นไม่ใช่ใส่แค่น้ำร้อนนะคะต้องใส่ใจค่ะอ่ะนั่นไงนะคะแก้วในการชงชามีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแก้วนะคะดินเผาหรือว่าจะเป็นแก้วแบบนี้หรือว่าจะเป็นแก้ว แบบนี้นะคะที่มีการเก็บอุณหภูมิต่างๆนานาหรือจะเป็นแก้วแบบนี้หรือจะเป็นแก้ว แบบนี้นะคะหรือนะคะจะเป็นแก้วเยติแบบนี้หรือนะคะจะเป็นแก้วแบบนี้ หรือดีที่สุด แก้วที่มีโลโก้นพเก้านะคะเพราะอันนี้ทั้งใส่ใจใส่รายละเอียดและใส่หัวใจลงไปนะคะทำให้ชงชาค่ะมีรสชาติอร่อยมากนะคะแต่จะบอกว่าการชงชานะคะใช้อะไรก็ได้นะคะใช้ภาชนะอะไรใส่ก็ได้แต่จะบอกนะคะสีกลิ่นรสไม่เหมือนกันค่ะอยากให้ทุกคนลองนะคะเมื่อกี้นำแก้วมาให้ดูนำภาชนะการชงชามาให้ดูแล้วนะคะทุกคนลองค่ะบ้านคุณมีภาชนะอะไรที่สามารถใส่ความร้อนได้ลองนำไปชงชาแล้วคุณจะรู้ว่าสีกลิ่นและรสชาติต่างกันมากค่ะอันนี้ลองเอาไปทำดูนะคะสำหรับครูนะคะครูใช้แก้วใบนี้นะคะล่าสุดเลยนะคะก่อนที่ใช้แก้วใบนี้นะคะครูใช้แก้วใบนี้เพราะแก้วใบนี้คล้ายๆกับเก็บความร้อนได้ทั้งวันนะคะแต่พอมาเจอแก้วที่ครูใส่ใจเข้าไปด้วยนะคะครูก็เลยเลือกนะคะอ่ะ นี่ก็ นะคะให้ดูเลยอ่ะมองไม่เห็นนะคะอ่ะนี่แหละค่ะมาบอกเคล็ดลับดีๆนะคะว่าการชงชาไม่ใช่เรื่องยากการจะทานชาให้อร่อยก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะเลือกภาชนะที่ใส่ชา ให้ถูกต้องและถูกใจคุณแล้วคุณก็จะได้ทานชาที่อร่อยเวอร์แล้วจะติดใจไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นหลนกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะใครอยากกินชาให้อร่อยลองไปชงแล้วมา บอกนะคะว่าเออมันแตกต่างจริงไหมนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย